จับตาดูให้ดีๆสงกรานต์เคลื่อนไหวล่าสุดในไอจีหลังดราม่าควงสาวภาษามาลายูหรือภาษามาเลก่อนลบทิ้งทันที จากกรณีที่กลายเป็นประเด็นดราม่าที่มีคนตาดีแอบเห็นสงกรานต์ไปซื้อน้ำตาหู้กับดาราภาษามาลายูหรือภาษามาเลที่ไม่ใช่แมทและต่อมาทำเอาโอเชียนตาลุกวาวไปอีกเมื่อสาวแมทพินนี่ได้โพสต์ทันทีหลังมีข่าวลือเห็นสงกรานต์ไปกับดาราสาวภาษามาลายูหรือภาษามาเลพร้อมกับได้ระบุข้อความว่าอยากเกิดก็เปิดมา ต่อมาก็ได้มีเพจดังเผยภาพสาวใหม่ที่โดนโยงไปออกรอบตีกอล์ฟซึ่งในภาพดังกล่าวมีแมทธิว สงกรานต์และสาวไมดอ ล่าสุดหลังจากมีดราม่าหลายคนก็จับตารอดูแมทพินนี่ขีดกลางสงกรานต์ซึ่งทางด้านสงกรานต์เตชะณรงค์ได้ออกมาโพสต์รูปภาพในไอจีซึ่งเป็นรูปงานคอนเสิร์ตที่จะจัดขึ้นที่เขาใหญ่แต่ภายหลังจากที่โพสต์ได้กี่นาทีรูปดังกล่าวก็ได้หาย่อไปจากอินสตาแกรมของสงกรานต์เตชะณรงค์ซึ่งงานนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกับดราม่าดังกล่าวหรือไม่